อ่ะสวัสดีครับ ผมมีข่าวใหญ่จะมาแจ้งนะครับ แจ้งไปถึง สมาชิกทีมงาน Droprich ทีมครูเอกทุกคนเลยนะครับ ข่าวนี้ก็คือวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน แล้วก็ตอนนี้ที่ผมทำคลิปนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งคราวนี้เนี่ย ที่เรา เรียนรู้ศึกษามาพักนึงแล้วใช่ไหมครับว่า Droprich เนี่ยคนที่จะสร้างรายได้ได้ต้องอัปเกรดเป็น บี โอ นะครับ แล้วตอนนี้มีโปร บี โอ ที่แบบสั่งซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น สาม ชิ้น สามารถอัปเกรดเป็นสมาชิก บี โอ ได้เลย บี โอ เนี่ยจะมีลิงก์แนะนำแล้วก็สร้างรายได้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยสร้างรายได้มา สองแสน กว่าบาทแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องหลายคนในระบบที่สร้างรายได้เยอะมาก คนที่สร้างรายได้สูงสุดนะครับเขาได้ไป สิบสอง ล้านแล้ว เขาก็เริ่มจากซื้อสินค้า หนึ่ง ชิ้นเพื่ออัปเกรด บี โอ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็คือ ทางบริษัทเนี่ยจะยกเลิกการซื้อสินค้าแล้วอัปเกรดเป็น บี โอ ง่ายๆแล้ว จะเปลี่ยนระบบเป็นให้คนสมัครมานะครับ ต้องไป แนะนำสมาชิกไปสร้างรายได้ไปสร้างยอดขายทั้งหมดให้ครบ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ ให้ครบ ยี่สิบ ชิ้นหรือ ยี่สิบ คนนะครับ ให้ขยายทีมให้ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ ชิ้นนั่นเอง ถึงจะได้อัปเกรดเป็น บี โอ นะครับ คราวนี้เนี่ยใครเห็นโอกาสนะครับ รีบล็อกอินเข้าไปในระบบแล้วก็สั่งซื้อสินค้า เอาตรงไหนเอาตัวไหนก็ได้ที่คุณชอบนะครับ จะเป็นตัวบำรุงผิว ตัวบำรุงสายตา ตัว บำรุงเส้นผม หรือว่า จะเป็นยาสีฟันอะไรก็ได้นะครับ เอาตัวที่เขียนว่าซื้อแล้วอัปเกรด บี โอ แล้วรีบซื้อรีบชำระเงินก่อนเที่ยงคืนคืนนี้นะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับ สามสิบ กันยาเป็นโอกาสสุดท้าย พรุ่งนี้วันที่ หนึ่ง ตุลานะครับ จะไม่มีซื้อสินค้าอัปเกรดเป็น บี โอ ได้อีกแล้ว ต้องสะสม ยี่สิบ ผลงานเท่านั้นนะครับ รีบๆเลย แล้วก็ใครที่อัปเกรดเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมทักมาหาผมที่ Line id แอท เอกสเต็ปซ่า มารับ sale page นะครับ มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาทไปใช้แล้วก็เข้ากลุ่มสอนงานด้วย ฝากไว้แค่นี้ครับ เรื่องนี้ด่วนมากนะครับ ถ้าช้าเลยเที่ยงคืนอดนะครับ ไม่สามารถซื้อสินค้าอัปเกรดได้อีกแล้วนะครับ อ่ารีบๆเลยครับ